สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe บรรยากาศดีๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ วันนี้เรามาช่วงกลางวันกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยังพอมีเมนูกาแฟสดหลงเหลือบ้างไหมนะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ เพราะว่าช่วงกลางวันแล้วก็เมนูกาแฟสดร้านที่เราก็จะ เบาบางลงไปนะครับ แต่ถ้าเราอยากเห็นเมนูกาแฟสดนะครับ เราต้องมาตอนเช้านะครับ อันนี้คือบอกตัวเองนะพี่อ้อย <laughs> ต้องตื่นมาตอนเช้าๆนะพี่อ้อยจะ มีเมนูกาแฟสดเยอะนะครับ อันนี้เหมือนกาแฟสดเลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะเอสเปรสโซ่ปั่น
เอสเปรสโซ่นะครับ อันนี้ นมเย็น นมชมพูนะครับ หลายท่าน มีอาการงงด้วยนะ แบบบางคนสับสนนะครับ สั่งแม่ค้าไม่ถูกก็มีนะครับ ว่าจะเรียกนมอะไรดีถึงจะได้นมสีอย่างนี้นะครับ ถ้าสั่งไม่ถูกเราก็สั่งว่านมชมพูไปเลยนะครับ กันพลาด <laughs> สั่งแบบกันเหนียวไปเลย
เสียงดังแล้วนะคะเครื่องพี่อ้อย
<laughs> เสียงเริ่มกลับมาปกตินะครับ
คำราม
ถ้าเกิดว่าเบาๆแสดงว่าเครื่องไม่ปกตินะครับ
เสียงคำรามแล้ว
ต้องมีเสียงดังแรง จะได้รู้ ว่าร้านพี่อ้อยเปิดแล้วนะ <laughs> ตั้งไหนดีตั้งนี้นี่ เอสเปรสโซ่ ปั่นนะครับ เสร็จแล้ว นี่เป็น นมเย็นปั่น หรือนมชมพูปั่นนะครับ ร้านพี่อ้อยก็มีที่นั่งด้านหน้าเคาน์เตอร์ก็มีนะครับ แล้วก็อยู่ที่ด้านหลังนะครับ
หอมมากเลยค่ะ นมชมพู หอมร้อนๆนี่กินเข้าไปนี่ชื่นใจมาก จะหอมเฮลบูบอยนะ
เรียกว่าอยากกินอีกกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่ากินในช่วงหน้าร้อน เมนูนมชมพูเย็นโอ้โห ดูสี น่าทานมากๆเลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าดูเผินๆผมว่าเหมือนไอ้สีเขาคล้ายๆสตรอเบอรี่ปั่นเลยนะ เพราะว่ามีสีขาวแบบแทรกกลางที่พี่อ้อยเติม นมจืดลงด้วยนะครับเนี่ย
สตรอเบอรี่ปั่นจะแดงๆค่ะอันนี้จะเป็นชมพูชมพู
นี่เสร็จแล้ว อันนี้เป็นเมนูลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้าลูกค้าน่าจะไปเอาก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ดูทรงแล้ว
แถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
นี่ค่ะ
นะครับ ใครมากินก็ต้องแวะซื้อ
อันนี้รอลูกค้ามารับนะคะ
ร้านพี่อ้อยไปกินคู่กันนะครับ
จะไปฟิตรอเลยจ้า
โอเค
<laughs> พันเดมี่อยู่แบบค่ะ
โอ้ เมนูต่อไปเป็นเมนูกาแฟสดนะครับ พี่อ้อยปั่นกาแฟเพิ่มมาด้านบน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปกดกาแฟสักครู่นะครับ กลิ่นกาแฟสดหอมหอม ดูดีมาก
ปั่นหนึ่งเย็นหนึ่งค่ะ นี่น่าสวยเลยค่ะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ กลิ่นหอมมากด้วยนะครับ เพราะว่าลมมาด้านนี้ สองแก้ว พี่ว่ามีเย็นกับปั่นใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
เอสเปรสโซ่เย็นแล้วก็ปั่น ลูกค้าเอาฮอกไกโดเพิ่มไหมครับ
ยัง
<laughs> ถามไว้
ใช่ไว้มากับเพื่อนๆก่อน
<laughs> อ่า ครับ
เขาชอบกินกาแฟ
อ๋อครับ
ลูกค้าถามเหรอ
ใช่
วันนี้น้องอีกคนนึงไปธนาคารเลยไม่ได้มา
<laughs>
จ้ะ
เราจะมาเป็นแก๊ง
เอสเปรสโซ่เย็น เสร็จแล้วหนึ่งแก้วนะใส่แก้ว CoffeeChaCafe นะครับ
เสร็จแล้วนะจ๊ะเอสเปรสโซ่ปั่น ติดใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ
จริงๆเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรก็ได้
จ้ะ
ไอ้ฝรั่ง เคยกินตรงไหนก็กินอยู่ตรงนั้น
ใช่ไหมคะ เป็น70 บาทจ้า อุ๊ยใส่หลอด
ขอหลอดอันนั้นราคาชอบชอบอันนั้น
ชอบเล็กๆใช่ไหมกลัวดูดไม่ขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะ
เมนูชาเขียวมาแล้ว
พี่ก๊อฟรู้ได้ยังไง
พี่อ้อย stream ไง มีอยู่สามอย่างที่พี่อ้อย stream มีนมสดชาเขียวแล้วก็ชาเย็นครับ เท่าที่ดูมานะครับ
เริ่มดู
เริ่มรู้ทัน แก้วสีขาวๆนั้นเมนูอะไรพี่อ้อย
โกโก้จ้า
นี่ผมถามรัดเลยนะครับ <laughs> ไม่รอลุ้นเลย กลัวพี่อ้อยจะแกล้ง
กลัวจะโม้กับคนดู
ใช่ผมกลัวผมบอกไปก่อนว่าเป็นเมนู นมสดนะครับอะไรประมาณนี้ พอขึ้นโถปั่นแล้วใส่ ไอ้ผงโกโก้ลงไปนี่อ้าว <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้ชาเขียวปั่น ชาเขียวปั่นนี้ ถ้ามีบุกมุกด้วยนี่คือเป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะ เข้ากันเข้ากันชาเขียวปั่นกินกับบุกมุกอ่ะ
ไม่มีค่ะรอบนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งบุก
อ๋อ
โอ้แม่
อืมอืมอืม
ก็มีพลาดมีอะไรบ้างนะคะคนเรา
เกือบหก <laughs>
ขออย่างเดียวอย่าพลาดทั้งโถก็พอ
อันนี้เนื้อไม่ได้ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่จ้ะเร็วไป
อ๋อ
เทดูรู้เลย
อืม
แล้วก็เพิ่มน้ำแข็งอีกหน่อย
ไหลลงมา จ้วกเลย
ใช่ค่ะ
เกย ปากแก้วไปนะครับหกมา
รู้เลยว่าเร็ว
รู้เลยว่าเหลวไป นี่ชาเขียวปั่นโหแก้วนี้ จุกๆเลยครับดูยังโผล่ออกมาในรูอยู่นะ ที่ว่าใส่พูนๆอ่ะเนี่ย โผล่ออกมานิดหนึ่ง ชาเขียวปั่นนะครับ น่ากินน่ากินมากแก้วนี้ แก้วนี้ สองเมนูนี้เช่นเคยนะครับลูกค้าโทรสั่งไว้นะครับพี่อ้อยก็จะทำตามคิวนะครับ เพราะว่าร้านพี่อ้อยนะครับจะมี การโทรสั่งล่วงหน้าเป็นออเดอร์ไว้นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามาหน้าร้านก็สามารถ
ทำงานค่ะ
แวะทำให้ได้เลยนะครับ
ลูกค้าเป็นวัยทำงาน
ครับ โกโก้พัน
อันไหนคะ อันไหนนะคะ
เดี๋ยวพี่อ้อยขายไอศครีมสักครู่นะครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียกเลยนะคะ โรยแบบนี้นะคะพี่ก๊อฟถ้ารอบหน้าลูกค้าเยอะ
อ๋อ ต้องโรยแบบนี้
จะได้
<laughs> สีโกโก้เข้มมากเลยร้าน น่ากินมากๆ โกโก้ร้านพี่อ้อยนี่ก็ขายดีนะครับ
มาเรื่อยๆค่ะ
ขายเรื่อยๆนะครับ ออกได้ทั้งวันเลยเมนูโกโก้ชาเขียวชาเย็น เมนูปั่นนะครับ แก้วละ 30 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับเมนูปั่น ถ้าเป็นเย็นก็ 25 บาทนะครับ อันนี้เมนูอะไรเนาะ เหมือนเป็นขวดน้ำผึ้งเลย
มะนาวโซดาจ้า
ชั้นล่างพี่อ้อยนี่อุปกรณ์เยอะนะครับ
แอบไว้เยอะเลยค่ะ
<laughs> ข้างใต้เคาน์เตอร์นี่ อุปกรณ์เยอะกว่าข้างบนอีกนะจะบอกให้ <laughs> นี่นะร้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ2ชั้นนะครับ
มาเยอะแยะ ชอบมานานนะ
หยิบจับสะดวกนะครับ ลูกค้าฟินนะเวลามานั่งรอพี่อ้อยหน้าเคาน์เตอร์แล้วดูพี่อ้อยทำนะ เพลินกันไป มาแล้วมะนาวไร้เม็ด ลูกสดๆกันเลย ผิวจะบางนะครับมะนาวไร้เม็ด โอ้ มีโซดาด้วย เพิ่มความซ่า ต้องโซดาล็อก <laughs> สีทอง ใสๆเลย งัดช้อนไม่ออก ช้อน นี่
มะนาว
เสร็จแล้วยังพี่อ้อย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว น้ำผึ้งมะนาวโซดานะครับ เดี๋ยวรอพี่อ้อย เคลียร์เคาน์เตอร์สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาทำเมนูต่อกันเลย
ลูกค้าคำพี่อ้อยว่าพี่อ้อยจำราคา
<laughs> เมนูเยอะ <laughs> ลูกค้าคำเลยใช่ไหม
ลูกค้าค่ะ
<laughs> ต้องไปยืนดูหน้าป้ายเมนูตัวเอง เป็นเครื่องช่วยความจำเนี่ยพี่อ้อยติดไว้
ใช่ค่ะก็ติดใส่หน้าตัวเองอยู่
<laughs> ครับ
หันมาข้างหน้า
นี่ฮะร้านพี่อ้อยนะครับ วันนี้พี่อ้อยไม่มีอันนี้เลย นมหมีกระป๋องนะครับ
เมื่อเช้าเหมือนฝนจะตกค่ะ
อ๋อ
พี่อ้อยก็เลยไม่ได้เอาไปเลี้ยง
ครับ
แต่ก็มีเหมือนเดิมค่ะเมนู
โอเค โอ้เมนูกาแฟสด เรียงๆกันเลยนะ
นี่เป็นวันของเขา นี่คือเอสเปรสโซ่นะจ๊ะ
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลากันไปกับแก้วนี้เลยนะครับครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
10 บาทจ้ะ มืดมาอีกแล้ว
ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ บ๊ายบายครับแล้วพบกันใหม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาหาพี่อ้อยใหม่นะครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
<laughs>